ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้วันนี้นะครับกลับพบกับอาร์มในรายการใครๆก็เข้าครัวครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับวันนี้เราทักทายกันเป็นภาษาจีนนิดนึงเพราะเราอยู่ในช่วงเทศกาลของเทศกาลตรุษจีนนั่นเองครับอาร์มก็มีขนมความหมายดีนะครับมาฝากเพื่อนๆกันครับนั่นก็คือขนมปุยฝ้ายนะครับที่มีความหมายดีว่าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับเหมือนลักษณะของขนมเลยเพราะว่าขนมปุยฝ้ายเนี่ยหน้าของเขาจะแตกออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ฟูๆนะฮะแล้วก็วันนี้ครับที่สำคัญเราจะใส่นะครับไอเดียลงไปในขนมด้วยทำให้ขนมเนี่ยออกมาน่ารับประทานมากขึ้นนะครับเป็นขนมปุยฝ้ายรูปแก้วมังกรนั่นเองครับทำง่ายอร่อยถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูขนมปุยฝ้ายแก้วมังกรนะครับอย่างแรกเลยก็คือแป้งเค้กครับแป้งเค้กนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยหาซื้อนะครับได้ทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วยนะครับร้านขายของชำร้านเบเกอรี่รวมไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายนะครับสำหรับตัวแป้งตัวนี้นะฮะสังเกตง่ายๆเขาก็จะเขียนว่าแป้งสาลีชนิดเบานะฮะก็คือแป้งเค้กนั่นเองครับ น้ำเปล่า นมข้นหวาน น้ำตาลทรายวันนี้นะครับอาร์มเลือกใช้น้ำตาลทรายที่แบบว่าเป็นเกล็ดละเอียดนิดนึงนะครับเวลาตีกับส่วนผสมเนี่ยเขาจะได้ละลายง่ายๆนะฮะ ไข่ไก่ครับวันนี้ไข่ไก่อาร์มเลือกใช้เป็นเบอร์2นะครับ1ฟอง ผงฟู SP ครับ SP นี่ก็คือเป็นเค้ก emulsifier นะครับเพื่อนๆลองหาซื้อตามร้านเบเกอรี่นะครับตามตลาดที่เขาขายของแบบว่าขายของส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีขายนะครับลองหาซื้อดูได้ น้ำมะนาว งาดำ สีผสมอาหารวันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นสีชมพูนะครับจะใช้แบบน้ำแบบเจลหรือแบบผงไปละลายน้ำก็ได้นะครับและอย่างสุดท้ายครับกลิ่นมะลิครับเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นอื่นๆตามที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะครับส่วนผสมมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำขนมปุยฝ้ายแก้วมังกรกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับจะเอา SP ใส่ลงไปนะครับวิธีการใส่ก็เอาช้อนชุบน้ำนิดนึงนะฮะ ตัว SP จะได้ไม่ติดช้อนเรามากนะฮะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ลงไปในอ่างเลย เราไม่ได้ใช้ละต่อไปก็น้ำนะครับ ใส่ลงไป จากนั้นใช้ตัวตะกร้อมือหรือว่า hand mixer ก็ได้นะครับวันนี้อาร์มขอใช้ hand mixer นะเพราะเราจะตีค่อนข้างเยอะนะฮะ คนพอให้ SP แตกนิดนึงก่อน จากนั้นนะครับเดี๋ยวอาร์มจะตี SP กับน้ำนะครับให้ขึ้นฟู การที่คำว่าขึ้นฟูของอาร์มก็คือมันจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น puffy ครับเป็นโฟมขาวๆนะครับแบบว่าเบาฟูนะครับแล้วก็สังเกตง่ายๆคือถ้า SP เนี่ย จับกับน้ำหมดแล้วเนี่ยเขาจะไม่เป็นก้อน <laughs> เป็นลำๆอะไรครับที่ให้เราเห็นได้นะมันก็จะเป็นสีขาวเนียนรวมกันไปเลยนะโอเคเดี๋ยวอาร์มจะตีนะครับประมาณสัก5นาทีให้เป็นโฟมขาวๆก่อนจากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะฮะตัว SP กับน้ำก็กลายเป็นโฟมขาวๆแบบนี้คำว่าล้ำของอาร์มนะครับก็คือเป็นไม่เป็นก้อนนะครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะ นี่ก็จะเป็นโฟมขาวๆอย่างนี้อุ้ยน่าจะเอาไปล้างหน้าเลยเนาะ เหมือนโฟมแบบว่า baby wipe อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลนะครับลงไปตีด้วยเลยการใส่น้ำตาลก็คือเราก็จะค่อยๆนะครับ ใส่ลงไปทีละน้อยนะครับแบบว่าอย่างเงี้ย นะฮะแบ่งใส่ไปแล้วก็ตีนะครับจนน้ำตาลนี่หมดเลย ถ้าสังเกตนะครับน้ำตาลเนี่ย เข้าที่แล้วมันก็จะไม่มีเป็นเกล็ดๆที่แบบว่าติดอยู่ขอบอ่างแล้วนะครับสังเกตง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับตัว ส่วนผสมนะครับก็จะมีความมันวาวมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราใส่ตัวน้ำตาลลงไปเนาะต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ไข่นะครับ ลงไปเลย1ฟอง แล้วก็ตีครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่นมข้นหวานลงไป ขอหยิบช้อนแป๊บหนึ่ง ยุย ใส่นมข้นหวานนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนครับ ขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวอาร์มก็จะ บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับน้ำมะนาวเนี่ยครับก็จะช่วย คงโครงสร้างของตัวส่วนผสมนะครับไม่ให้เขาฟีบหรือว่าเขายุบนะครับตัวน้ำมะนาว นี่บีบก็สดๆเลยเดี๋ยวนี้ใช้นี่คนดีกว่า จะได้ปาดขอบชามด้วยนะครับ เบาฟูดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่กลิ่นนะครับเป็นกลิ่นมะลิเนาะใครจะใส่เป็นกลิ่นนมแมวกลิ่นกุหลาบกลิ่น อะไรก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบ ใส่ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณสัก1ช้อนชาก็ได้นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะร่อนแป้งใส่ลงไปเลยนะครับ ซึ่งวันนี้อาร์มไม่ได้ร่อนเตรียมไว้นะครับ แต่เราจะร่อนแล้วก็ใส่ลงไปเลย ก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับ อาร์มก็จะเทแป้งลงไป แล้วก็ผงฟูนะครับ จากนั้นก็ ร่อนลงไปเลย ทีเดียวเลยนะฮะ โอเค อันนี้ออกไปเลย จากนั้นนะครับเราก็ใช้ พายนะครับตะล่อมแป้งให้เข้ากับส่วนผสมเลย ขั้นตอนนี้เราจะไม่ได้ใช้ตัวตะกร้อแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตีแป้งสาลีอะไรพวกนี้ครับ พวกกลูเตนเนี่ยมันจะเริ่มทำงานก็คือเหมือนกับว่ามันจะเริ่มหนืดเริ่มหนักขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ยไม่แตกไม่เบาไม่ฟูนั่นเองนะครับ เราก็จะตะล่อมก็พอ โอเค เดี๋ยวอามขอตะล่อมให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่สีผสมอาหาร แล้วก็ใส่ตัวงาดำลงไปนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับตัวแป้งของเราก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวอามจะแบ่งแป้งออกมานะครับ สักเศษ1/4ของทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้พอ อันนี้กวาดลงไป จากนั้นนะครับเราก็จะใส่สีชมพูลงไป ซึ่งการใส่สีชมพูเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบนะ ถ้าแบบว่าอยากให้แก้วมังกรดูเหมือนแบบสุกๆหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ เปลือกเขาก็จะสีเข้มๆหน่อย ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใช้ช้อนคน คนให้เข้ากัน จริงๆอาร์มว่าต้องใส่อีกนะเนี่ย ขออย่างนี้แล้วกันนะครับถนัดแบบนี้มากกว่า โอเค น่าจะได้ละประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสุกแล้วเขาจะสีเข้มอีกนิดนึงนะครับ โอเค สีชมพูพักไว้ ส่วนเนื้อข้างในของแก้วมังกรนะครับ เราก็จะจำลองให้มันเหมือนกับมีเม็ดดำๆอยู่ข้างในนะครับ โดยใช้งาดำนะฮะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอาร์มขอไปหยิบถุงบีบแล้วก็ตัวถ้วยครับนะครับ ถ้วยกระดาษนะฮะที่จะเอามานึ่งนะ โอเค แล้วก็ไปหยิบลังถึงมาแป๊บนึงนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดการบีบใส่ลงในถ้วยแล้วก็ไปนึ่งกันครับ ตอนนี้นะครับอาร์มก็เอานะฮะตัวส่วนผสมทั้ง2ส่วนนะครับใส่ถุงบีบเรียบร้อยแล้วเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ต้องมีก็คือตัวถ้วยนะครับอลูมิเนียมนะครับจะเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าที่บ้านเพื่อนๆมีเลยนะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้วยกระดาษนะครับซึ่งถ้วยตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยแบบจีบธรรมดาเลยนะครับวันนี้อาร์มอยากให้มีสีที่ใกล้เคียงกับตัวลูกแก้วมังกรฮะก็เลยใช้เป็นสีชมพูบานเย็นแบบนี้นะครับ จะเอาเป็นสีขาวธรรมดาก็ได้นะฮะ แล้วแต่ว่าที่บ้านมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นแหละนะครับ ต่อไปก็เราจะใส่ตัว เนื้อข้างในก่อนนะครับโดยการใส่ตัวสีขาวที่มีเม็ดงาเนาะใส่ลงไปเลย วิธีการใส่ก็คือบีบตรงกลางครับ แล้วก็ให้ขึ้นมา ประมาณสัก เท่าไหร่ดี เหลือขอไว้ประมาณสักเซนหนึ่งครับ แต่ก็แบบว่าดันไปข้างๆนิดนึงเนาะ ให้มัน เต็มแบบนี้นะครับอาจจะบีบวนๆก็ได้ เน้นให้มันขึ้นมาตรงขอบๆหน่อย ประมาณนี้นะฮะ บีบหมดเลย ตัวงาเขาก็จะไปตามธรรมชาติของเขานะฮะ ถ้าไม่ใส่ถุงบีบก็ตักใส่นะครับประมาณนี้แหละ โอเค เรามีเนื้อข้างในของลูกแก้วมังกรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเปลือกของแก้วมังกรโดยการใส่สีชมพูลงไปครับ วิธีการบีบก็ถ้าอยากให้เท่าๆกันนะให้บีบเป็นเส้นๆนะครับ ก็บีบ ไปอย่างนี้นะครับ จะได้เท่าๆกัน วับ เรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะไหลมาหากันเองนะ อีก3ถ้วย ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้ถ้วยพิมพ์เดียวกับอาร์มเนี่ยนะก็จะได้ประมาณสัก12ถ้วยนะครับ12ชิ้น แต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะได้ปริมาณเยอะขึ้น ตรงสีชมพูนะครับถ้าไม่อยากให้มีเปลือกที่แบบว่าชั้นหนามากจนเกินไปเนี่ยก็ไม่ต้องบีบเยอะก็ได้ทานิดเดียวแล้วก็ใช้ช้อนแบบปาดๆให้มิดหน้าก็พอนะฮะ หรือถ้าอยากให้มีแบบว่ามีใบสีเขียวๆก็แบ่งอีกอันนึงผสมสีเขียวนะครับแล้วก็แต่งขอบๆก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะฮะโอเคได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อนิดนึงนะฮะจากนั้นก็นำใส่ ตัว ลังถึงนะฮะ เนี่ยเขาใส่ไปเลย นึ่งทีละ6อันก็ได้นะครับ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับไซส์ตัวลังถึงของเราด้วยนะครับวิธีการวางก็แนะนำให้วางกระจายกันนิดนึงนะครับเพราะว่าไอความร้อนนี่จะได้กระจายทั่วถึงเนาะและที่สำคัญครับเคล็ดลับในการนึ่งขนมปุยฝ้ายนะครับนั่นก็คือเราจะใช้อุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างแบบอ่อนมากๆเลยนะครับถ้าเราใช้ไฟแรงไอน้ำมันจะขึ้นแบบมาเยอะมากจนทำให้ข้างหน้ามันไม่แตกนะฮะเราจะต้องใช้ไฟอ่อนๆในการนึ่งซึ่งเวลาเราต้มน้ำนะครับต้มให้เดือดก่อนจากนั้นลดไฟลงแบบว่าหรี่ให้แบบว่าให้น้ำเดือดแบบน้อยมากๆเลยนะครับก็จะยิ่งดีเนาะแล้วก็นึ่งนะครับประมาณสัก 12-15 นาทีขึ้นอยู่กับว่าหน้าของเขาเนี่ยแตกออกมาเยอะหรือมาน้อยเท่าไหร่นะครับถ้าขนมสุกก็พักให้เย็นจากนั้นก็จัดเสิร์ฟได้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มขอไปนึ่งก่อนพอสุกแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันนะครับ และในตอนนี้นะครับขนมปุยฝ้ายแก้วมังกรนะครับก็พร้อมเสิร์ฟบนจานแบบนี้เลยนะฮะซึ่งเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะให้ออกมาเป็นรูปแก้วมังกรสวยๆนะครับก็ให้หยดสีนะครับให้ใกล้เคียงกับพิมพ์ที่เราเลือกใช้นะครับก็จะกลายเป็นรูปแก้วมังกรที่แบบว่ากำลังพร้อมที่จะแตกออกมาแบบนี้นะครับน่าทานมากๆเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะแบบว่าทำสูตรนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะครับและวันนี้อาร์มและรายการใครๆก็เข้าครัวต้องลาไปก่อนนะครับกับคนใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ Happy Chinese New Year นะครับ บ๊ายบาย